ต้องบอกว่ามันจบลงไปแล้วด้วยดีค่ะสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์รักสามเศร้ารักสี่เศร้าของทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวสาวลำไยไหทองคำแล้วก็อดีตแฟนหนุ่มค่ะคุณปุ้ย L.กฮ. แล้วก็คุณบอสแดนเซอร์ในวงและทางด้านน้องโมอดีตแฟนของแดนเซอร์ที่ต้องบอกว่าตอนนี้เรื่องราวก็จบลงได้ด้วยดีซึ่งทางด้านคุณปุ้ย L.กฮ. เองก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดสถานะล่าสุดกับสาวลำไยว่าตอนนี้ค่ะทั้งคู่ก็คือเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตนเองและทุกคนตอนนี้ทั้ง4คนก็แยกย้ายกันไปทำงานทำหน้าที่ของตนเองซึ่งสาวลำไยเองเนี่ยก็มีคิวงานยาวเหยียดข้ามปีกันเลยส่วนทางด้านคุณปุ้ยเองก็บอกว่าตอนนี้ค่ะงานเขาก็เยอะมากๆแน่นทุกวันรวมถึงทางด้านคุณโมค่ะอดีตแฟนของแดนเซอร์ก็คือชีวิตเนี่ยพลิกเลยก็ว่าได้ค่ะมีงานในวงการบันเทิงมีงานรีวิวจนถึงขั้นได้เป็นนางเอก MV เลยและทางด้านคุณบอสเองอดีตแดนเซอร์ทางด้านไหทองคำก็หลังจากที่เขาค่ะโดนนายห้างประจักษ์ชัยไล่ออกจากวงเพราะว่ามันเกิดข่าวฉาวแบบนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงว่าทางด้านหนุ่มบอสเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเพราะว่าหนุ่มบอสเองก็ได้รับโอกาสได้ไปรีวิวสินค้าได้ไปไลฟ์สดขายสินค้าก็คือคิวงานก็แน่นเช่นเดียวกันซึ่งก่อนหน้านี้เองค่ะทางด้านหนุ่มบอสเนี่ยเขานะคะหลังจากที่เขาได้โอกาสให้ทำงานใหม่ก็คือเขาไปไลฟ์สดให้กับทางด้านคุณเฟิร์สกูต้าวิงไว้และก็ต้องบอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่หลายๆคนเนี่ยยิ้มตามใจฟูค่ะเพราะว่าทางด้านรุ่นพี่เองอย่างสาวลำไยเนี่ยได้เข้ามาดูไลฟ์สดดังกล่าวก็คือในคลิปเนี่ยเห็นเลยว่าสาวลำไยค่ะเปิดไลฟ์สดดูทางด้านหนุ่มบอสบนรถตู้เลยแล้วไม่เพียงเท่านั้นค่ะเพราะว่าทางด้านหนุ่มบอสเนี่ยพอเห็นว่ามีสาวลำไยค่ะมาดูไลฟ์สดอยู่เจ้าตัวก็เขินแล้วก็ออกอาการแบบว่าเสียอาการยิ้มเสียอาการไปเลยซึ่งต้องบอกว่าถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยจะจบลงไปแล้วแต่ว่ามิตรภาพเนี่ยก็ยังอยู่ค่ะและก็ต้องบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยเอ็นดูอีกและเมื่อทางด้านหนุ่มบอสได้ออกมาไลฟ์สดขายของในช่อง TikTok แล้วสาวลำไยก็เข้ามาชมไลฟ์ดังกล่าวอีกแล้วค่ะแวะมาให้กำลังใจน้องชายแต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะเพราะว่าทางด้านสาวลำไยเนี่ยนอกจากจะเข้ามาดูไลฟ์สดเขายังส่งของขวัญให้ทางด้านหนุ่มบอสแบบรัวๆค่ะส่งรถไฟสีชมพูให้ก็คือมีมูลค่าเยอะพอสมควรทำเอาทางด้านหนุ่มบอสเนี่ยถึงกับบอกว่าพี่อ้ายทำไมพี่อ้ายน่ารักจังก่อนที่จะบอกว่า see you นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ก็คือยกมือไหว้ขอบคุณพี่สาวและก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนั้นก็เขินเก็บทรงไม่อยู่อีกแล้วค่ะและไม่เพียงเท่านั้นค่ะเพราะว่าหนุ่มบอสเองเขาก็ได้ออกมาโพสต์คลิปล่าสุดในอินสตาแกรมเป็นคลิปที่เขากำลังเต้นแล้วสาวลำไยเองค่ะก็เข้ามากดไลค์ที่คลิปดังกล่าวด้วยค่ะก็เป็นอันยืนยันว่าความสัมพันธ์พวกเขาเนี่ยก็ยังดีอยู่จริงๆค่ะและล่าสุดค่ะหนุ่มบอสได้ออกมาโชว์คิวงานเดือนเมษายนนี้ค่ะหลังออกจากค่ายไหทองคำต้องบอกว่างานของเขาแน่นมากๆเกือบเต็มทั้งเดือนแล้วมีว่างแค่ไม่กี่วันเท่านั้นค่ะและไม่เพียงเท่านั้นค่ะเพราะว่าหนุ่มบอสเองเนี่ยยังมีไปโชว์ตัวที่ต่างประเทศอย่างประเทศบาห์เรนด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เขาออกมาจากค่ายไหทองคำแล้วที่หลายๆคนเป็นห่วงว่าจะไปทำงานที่ไหนจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ก็คือเป็นอันว่าสบายใจได้เพราะว่างานของหนุ่มบอสเนี่ยแน่นสุดๆค่ะ ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews